ดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีมีนก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับการที่ดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมีนนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนการเงินแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคก็ถือว่าชาวราศีมีนเองจะประสบความสำเร็จดีเกี่ยวกับการขับเคลื่อนชีวิตตัวเองในการหาทรัพย์ในการหาเงินได้คล่องมือกันเลยทีเดียวยิ่งจังหวะที่เรียกว่าพระราหูหลุดออกมาจากเรือนการเงินแล้วความกดดันในเรื่องราวของการที่อยู่เคียงข้างกับดาวประจำตัวของคุณก็จะเบาลงไปเยอะนั่นเองทำให้ในเรื่องราวของการขับเคลื่อนดาวประจำตัวของคุณนั้นไม่มีจุดของการติดขัดไม่มีจุดของการที่จะคอยขัดขวางแล้วนั่นเองซึ่งถึงแม้นะครับอิทธิพลของดาวราหูจะเข้ามากุมตัวของคุณก็จริงนะครับแต่ตอนที่ราหูอยู่เคียงข้างกับดาวตนุรักษ์ตรงนี้มีเอฟเฟกต์ในเรื่องราวของการที่คุณจะหนักหน่วงมากกว่าแน่นอนเพราะถือว่าราหูกับพฤหัสเป็นดาวคู่คนละขั้วเขาเรียกว่านะครับดาวพฤหัสคือดาวฝ่ายสุภเคราะห์ส่วนราหูเป็นดาวฝ่ายบาปเคราะห์เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็คือคู่ศัตรูกันเมื่อมาอยู่ร่วมกันก็จะเจอการขัดแย้งกันติดขัดกันคุยกันไม่รู้เรื่องหรือปัญหาต่างๆที่จะทำให้คุณเกิดอุปสรรคขึ้นนั่นเองแต่ฉะนั้นการที่เขาออกไปก็จะมีเกณฑ์การแยกโดดเดี่ยวกันเพราะฉะนั้นพฤหัสก็จะอยู่โดดเดี่ยวไม่มีดาวอะไรที่มาเบียดเบียนทำให้ชีวิตของคุณลุยไปข้างหน้าได้เช่นเดียวกันครับกับพระราหูที่การที่ราหูมาอยู่กับตัวของคุณหรือมากุมตัวของคุณเอาไว้ตรงนี้ถือว่านะครับอาจจะมีจุดที่เป็นวินาศเข้ามาอยู่กับตัวคุณก็คือความกดดันความเครียดหรือจุดที่เรียกว่าอาจจะทำให้คุณนะครับมีเรื่องราวของหมอกควันหรือความอึมครึมที่ความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นจากในเรื่องของราหูเข้ามาก็จริงแต่จุดที่ดีก็คือราหูก็คือดาวแห่งความชาญฉลาดดาวแห่งการเอาตัวรอดดาวแห่งการหาเงินคล่องหาเงินเก่งได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการที่ดาวราหูมากุมตัวของคุณมันก็จะทำให้คุณนะครับมีความรุ่มร้อนอยากจะสร้างความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองก็ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ดีกว่าเดิมแน่นอนล่ะครับต่อให้ราหูมากุมตัวของคุณก็ยังดีกว่าตอนที่ราหูไปอยู่ในเรือนการเงินแล้วก็ไปอยู่เคียงข้างกับดาวประจำตัวแน่นอน ฉะนั้นก็ถือว่าการที่ดาวราหูโยกย้ายมาแล้วดีขึ้นมากทำให้ชาวราศีมีนเองครับถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มลงตัวเริ่มเข้าล็อกเริ่มเข้าที่แล้วก็เริ่มเข้าทางทำอะไรก็มักจะหยิบจับอะไรก็ได้ฉะนั้นนะครับก็ถือว่าช่วงเวลานี้ก็จะเริ่มเป็นจุดที่เรียกว่าคุณจะพูดกับเขาได้สักทีว่าชีวิตฉันเริ่มอยู่ในจุดที่มั่นคงกับเขาได้แล้วนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีมีนก็คือดาวพฤหัสนั่นแหละเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสจะเป็นทั้งดาวประจำตัวของคุณและก็ดาวประจำตัวด้านการงานด้วยฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสอยู่ในจุดที่เรียกว่าไม่ถูกเบียดเบียนแล้วความหมายก็ยังเหมือนเดิมครับก็คือจะทำให้การงานของคุณก็ดีขึ้นตัวของคุณก็ดีขึ้นฉะนั้นคำว่าดีขึ้นก็เท่ากับว่าส่งเอฟเฟกต์ทั้งตัวคุณแล้วก็ส่งเอฟเฟกต์ทั้งการงานนั่นเองทำให้การงานจะสามารถเติบโตขึ้นดีขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลขึ้นมาได้ราชาโชคคือความช่วยเหลือ ราชาโชคคือเรื่องราวของผู้ใหญ่ที่ support พฤหัสก็คือดาวแห่งผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้ว ฉะนั้นการที่เขาไม่มีราหูหรือดาวอึดอัดอะไรต่างๆแล้ว ก็ถือว่าดีเลยทีเดียว ยิ่งฝั่งตรงข้ามเจอดาวศุกร์อีกด้วย ซึ่งดาวศุกร์ถือว่าเป็นฝ่ายศุภเคราะห์ก็จะยิ่งส่งเสริมกันก็จะยิ่งเกื้อกูลกันเกิดขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวศุกร์ส่องถึงตัวของคุณแบบนี้ทำให้คุณมีความสุขเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตมากขึ้น การงานก็จะราบรื่นกว่าเดิมทำให้การงานของคุณในเดือนนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีเช่นเดียวกันครับกับการที่คุณจะขับเคลื่อนชีวิตให้เติบโตและมั่นคงมากขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณก็คือดาวอังคาร การที่ดาวประจำตัวของคุณดาวอังคารนี้ โคจรไปอยู่ในเรือนของพิจิก เรียกว่าดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี คือจุดของการมั่นคง จุดของการเข้มแข็ง เท่ากับว่าการเงินของคุณจะมีความมั่นคงขึ้น ดีขึ้น ใหญ่ขึ้น โตขึ้น รวยขึ้นนะครับ มันจะเป็นลักษณะของการเติบโตยิ่งใหญ่จนทำให้คุณมั่นคงนั่นเอง ส่งผลทำให้การเงินดีนะครับ ถ้าเกิดคุณติดขัดอยู่ก่อนหน้านี้เกี่ยวกับภาวะการเงินแล้วล่ะก็ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มลงล็อก ก็จะเริ่มลงตัวเกี่ยวกับความสำเร็จ ดาวอังคารนะครับไม่เพียงแค่ว่าได้ตำแหน่งเกษตรเท่านั้น แต่เขายังได้ตำแหน่งเกษตร แล้วก็เกษตรตรงนั้นยังเป็นภพสุภะ สุภะก็คือความสำเร็จ ความสำเร็จการเงินอยู่ในภพสุภะก็คือการเงินที่จะสามารถต่อยอดได้เติบโตขึ้น พัฒนาขึ้น เท่ากับว่าชีวิตของคุณการเงินก็จะมีโอกาสในการเติบโต ใครคาดหวังเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตเงินก้อนมากนะครับ เงินก้อนเยอะก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับเช่นเดียวกัน ก็ถือว่านะครับช่วงจังหวะชีวิตคุณนั้นเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนนั่นเอง ยิ่งอีกจุดหนึ่งครับอังคารณตรงนี้ยังติดตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกด้วย เพราะฉะนั้นไม่ใช่เพียงแค่ตำแหน่งเกษตรเท่านั้น แต่อุดมเกณฑ์ก็ยังเป็นตัวช่วยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในการที่เรียกว่าไม่ว่าจะเจอจุดอุปสรรค ไม่ว่าจะเจอปัญหาก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ดาวอังคารของคุณอยู่ในภพสุภะเป็นการเติบโตแล้วเป็นเกษตรแล้วมั่นคงแล้ว แต่ก็ยังช่วยเหลือเสริมสร้างนะครับในเรื่องราวของความเป็นมงคลเข้าไปใหญ่แบบนี้ ก็จะยิ่งเป็นการคูณทวีเข้าไปอีก กับการเงินที่คุณจะไหลมาเทมาเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวกับชาวราศีมีนนั่นเอง แต่รายจ่ายก็เยอะอยู่นะครับ เพราะว่ายังเจอกับดาวมฤตยูที่เพ่งเล็งกันอยู่ เพราะฉะนั้นมฤตยูมันก็อาจจะทำให้คุณมีรายจ่ายกระทันหันได้อยู่ ก็ว่ากันไปแหละครับ ถึงรายจ่ายเยอะ แต่ในเรื่องราวของรายรับก็เติมเข้ามาไม่หยุดได้ด้วยเช่นเดียวกัน ยิ่งดาวพฤหัสนะครับก็อยู่ในเรือนของการเงินของคุณในด้วยแบบนี้ ก็จะยิ่งเป็นลักษณะที่เรียกว่าดาวประจำตัวอยู่ในเงินหาเงินคล่องหาเงินเก่ง หาเงินได้เต็มที่กันเลยทีเดียว ราหูอยู่ตัวของคุณ เท่ากับว่าไอเดียกระฉูดเลยทีเดียวครับพระราหูคือหาเงินได้แบบซิกแซกเราไม่ได้มองทางตรงอย่างเดียว แต่เรามีทางอ้อมของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นก็เรียกว่าเราก็จะเป็นคนที่มีกึ๋นในการหาทรัพย์ได้เก่งกว่าเดิมนั่นเอง ส่งผลทำให้ด้านการเงินของคุณก็ดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับสำหรับในเดือนนี้ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของชาวราศีมีนกันบ้าง สำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณก็คือดาวพุธ การที่ดาวพุธนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนธนูเป็นภพกัมมะ ถือว่าเป็นภพที่ดีครับ แต่เนื่องจากว่าดาวพุธเองโคจรลักษณะที่เรียกว่าพักองศาหลังจากวันที่ 3 ก็เท่ากับว่าความไม่มั่นคง ความไม่แน่นอนจะเกิดในชีวิต ทำให้ความรักของคุณอาจจะดูจืดจางนิดนึง มีปัญหาหน่อยนะครับ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันดูค่อนข้างที่จะแบบฝืดฝืดเคืองเคืองหรือเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยมั่นคง ไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่ หรือคุณอาจจะไม่โฟกัสมันสักเท่าไหร่ก็ว่ากันไป นะครับ เพราะว่าดาวพุธอยู่ในจุดที่เรียกว่าพักองศาเดินถอยหลังทำให้ความรักที่ควรพัฒนาขึ้นอาจจะถดถอยลงนะครับ ก็คือจุดของการที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ หรือเรื่องราวของคำพูดที่ไม่ค่อยเข้าหูกันโดยเฉพาะหลังจากวันที่ 7 เพราะเนื่องจากว่าช่วงเวลานั้นดาวพุธของคุณจะพักองศา เดินถอยหลังเข้าไปอยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็นราศีพิจิก ซึ่งคราวนี้จะเจอทั้งดาวมฤตยูและก็ดาวพระเกตที่อยู่ฝั่งตรงข้ามที่เพ่งเล็งคุณอยู่ พระเกตปกติแล้วเป็นดาวเสี้ยมอยู่แล้วทำให้จิตใจของคุณอาจจะวาวุ่นเกี่ยวกับความรัก ดูน้อยเนื้อต่ำใจได้ง่ายขี้นอยเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ดาวมฤตยูทำให้คู่ครองของคุณขี้เหวี่ยงขี้วีนหรือตัวคุณเองก็จะเป็นคนเจ้าอารมณ์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่งผลทำให้ความรักในเดือนนี้ของคุณนั้น อาจจะเป็นความรักที่ดูจืดจางหน่อย อาจจะเป็นความรักที่ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของการขัดแย้งเกิดขึ้น โดยเฉพาะหลังจากวันที่ 7 นะครับ เพราะจุดจังหวะหลังจากวันที่ 7 นะครับ มันก็อาจจะมีจุดของการที่จะมีปัญหาต่างๆ เรื่องราวความรักอาจจะมีจุดของการติดติดขัดขัดหรือมักจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่ ถึงแม้ภพเรือนจะเป็นภพที่ดีอย่างสุภาก็จริง แต่เนื่องจากว่าเจอดาวเบียดเบียนเยอะแบบนี้ แถมพักองศาอยู่ก็เลยเป็นจุดที่เรียกว่าดาวความรักอยู่ในจุดที่ไม่สำเร็จนั่นเอง ทำให้ในเดือนนี้ความรักก็อาจจะดูจืดจางหน่อย อย่าไปโฟกัสกับมันดีกว่า ให้มาโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องความสำเร็จด้านการงานแล้วก็ความสำเร็จในเรื่องของการเงินเป็นหลักดีกว่า และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนธันวาคมนี้นั่นเอง ก็ต้องบอกว่าในเดือนธันวาคมนี้ของคุณนั้น ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการเงินของคุณที่คุณจะมีโอกาสกับการเงินที่ก้าวหน้าเติบโต และก็ความสำเร็จด้านการเงินรอคอยคุณอยู่ ให้คุณพัฒนาการเงินให้ดีขึ้นกว่าเดิม หรือในเรื่องเกี่ยวกับการงานที่คุณจะได้รับการ support จากผู้หลักผู้ใหญ่ การเกื้อกูลใครคาดหวังตำแหน่งต่างๆ ก็โตขึ้นกับเขาได้เช่นเดียวกัน อาจจะเสียนิดนึงเกี่ยวกับความรักตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวที่คุณอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสเกี่ยวกับความรัก หรืออาจจะดูวุ่นวายหน่อยเกี่ยวกับความรักนั่นเอง ฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วครับก็ให้คุณโฟกัสเกี่ยวกับงานและก็เงินเป็นหลัก แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นเองนะครับ เพราะว่าคุณไปโฟกัสกับความสำเร็จนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่าง ส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี 3 ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับ ปัจจัยข้อที่ 1 คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่ 3 คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ